สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้แม่พาทุกคนมาชมการชำใบกวักมรกตด่างของแม่นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูด่างไหมด่างนะคะด่างตัวนี้น่าจะเป็นกวักโบราณนะทุกคน เป็นกวักโบราณนะคะ มีอยู่2ใบนะคะ ทีนี้แม่ให้มาดูความ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความแปลก <laughs> ความแปลกไหมไม่แปลกหรอกนะคะก็คือจริงๆแล้วแม่ทดลองเนี่ยทุกคนสังเกตดูว่าใบมันจะโดนตัดไปครึ่งหนึ่งเห็นไหมคะ ใบจะโดนตัดไปครึ่งหนึ่งนะคะจริงๆแม่ได้ทำการทดลองว่า แม่เห็นเพื่อนๆในกลุ่มแบบ ในกลุ่มกวักกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาทดลองตัดส่วนบนของใบอย่างเงี้ยค่ะ ของใบของน้องกวักมาเนาะแล้วก็เพื่อที่จะมาชำแม่ก็เลยอยากลองดู ว่าน้องอ่ะจะติดรากจริงไหม จริงไหมทุกคนนะคะแม่ก็เลยแบบ ลองดูแต่ลองนี่แม่ไม่ได้ลองแค่ต้นเดียวนะแม่ลองทุกต้นที่แม่มีเลยทุกคนเดี๋ยวขยับมาน้องโดนแดด น้องโดนแดดนะคะทุกคนเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆนะคะ อันนี้ด่างนะคะตัวนี้น่าจะเป็นกวักโบราณนะทุกคนกวักด่างโบราณ เนาะ อันนี้เป็น ธรรมดาไม่โบราณนะคะน้องจะติดด่างอยู่ทุกคนสังเกตดูนะคะน้องจะติดด่างมา ทุกใบตัวนี้แม่ได้มาจากในกลุ่มนะแต่ว่าน้องเป็นด่างแบบออกเหลืองๆอ่ะน้องโตช้ามากเลยทุกคน น้องด่างนะแต่ แม่พยายามแบบรื้อรากดูแล้วน้องมีรากมีตุ่มใหญ่มากแต่น้องแบบไม่ขึ้นไม่งอกมาสักทีอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็ด่างนะคะด่างหมดเลยตัวนี้เป็นกวักจิ๋วกวักแคระเนาะกวักเขียวธรรมดา ตัวนี้ใบเริ่มแบบช้ำๆอ่ะแม่ว่าน่าจะเกี่ยวกับน้ำเนาะพยายามไม่รดน้ำเขาบ่อยนะคะเพราะว่ากลัวเขาเน่านะ อันนี้น้องสวยดูแต่แม่เคยลองรื้อออกมาดูแล้วนะว่าน้องอ่ะติดรากไหมเดี๋ยววันนี้แม่จะลองแบบรื้อให้ทุกคนดู ว่าพอเราแยกตัดมาแบบเนี้ยตัดส่วนบนมาแบบนี้เพื่อมาชำแบบเนี้ยน้องติดรากจริงไหมเดี๋ยวเราจะมาลองกระถางนี้แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองรื้อกระถางนี้กัน นี่นะคะลองรื้อกระถางนี้กันนะคะ ชึบเดี๋ยว ชึบโยกโยกให้น้องแบบอ่อนๆนิดนึงแสงมืดไหมทุกคน มามุมเดิมดีกว่า ตรงนั้นมืดจัง โยกดูนะคะเดี๋ยวเราหยิบออกมาดูชึบ น้อยดูทุกคน น้องติดรากแล้วเห็นไหม เห็นไหม นี่น้องมีหน่อแล้วนะทุกคน น้องมีหน่อมีตุ้มหน่อโอ้ยไม่โฟกัสเนี่ยทุกคนเห็นไหม ไม่โฟกัสเนี่ย น้องมีหน่อแล้วทุกคน หน่อน้อยๆของน้อง ไหนล่ะกล้องไม่โฟกัสเลย น้องมีหน่อแล้วนะคะ นิดนึงเนี่ยตรงเนี้ย หน่อน้องเริ่มออกแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ เล็กๆเนี่ยโอ้โหเซอร์ไพรส์มาก เอาจริงๆแม่ใช้เวลาในการแบบ ชำน่าจะประมาณ2 เดือนนะถึงติดที่ตัดมาเนี่ยแล้วน้องแบบมีตุ้มมีหน่อแล้วอ่ะคือเซอร์ไพรส์มาก ดีใจมากเดี๋ยวมาลองดูอีกเนาะลองดูอีกสักใบอันนี้ตัวนี้เป็นใบที่แบบ ช้ำตรงนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวลองดูนะ คือเราขยายใช้เวลาในการขยายพันธุ์เวลาไล่ๆกัน โอ้ยทุกคน ใบนี้เกือบเสีย ทุกคนดูขอบๆแต่ รากและตุ้มน้องมาแล้ว ไม่ต้องกลัวเลยโอ้โหแม่ดีใจจังเลยอะ่ะ นี่ทุกคน มันได้ผลนะคะใครที่อยากลองก็ ลองได้นะ แต่แม่ลองทุกใบที่แม่มีเลย เอาอย่างเงี้ย เดี๋ยว ลองอีกดีกว่าลองรื้อดูอีก อันนี้ด่างๆสวยๆเลยนะเห็นไหมคะ ด่างสวยๆเลยนะ ที่เราตัดใบบนของน้องมาเนาะ ชึบแต่มีหลายๆคนบอกว่าการที่เรามาดึงน้องขึ้นลงอย่างเงี้ยทำให้น้องแบบชะงักการเจริญเติบโต หรือเปล่าแม่ก็ไม่แน่ใจนะทุกคนเนี่ยติดรากหมดเลยนะคะแต่ว่า แม่ลุ้นน่ะทุกคนสายลุ้นน่ะ แม่ก็จะแบบรื้อออกมาแต่นี่เป็นครั้งที่2นะที่แม่รื้อรากแม่ไม่ได้รื้อบ่อยนะเราก็อยากดูว่าเฮ้ยมันเน่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็อยากรู้แหละมันลุ้นอ่ะทุกคนติดนะคะ ติดราก แต่บางต้นแบบเซอร์ไพรส์มากเลย เนี่ยอย่างต้นเนี้ยอันแรกที่แม่รื้ออ่ะ แล้วน้องมีหน่อแล้ว น้องมีตุ้มหน่อเริ่มโผล่ออกมาแล้วทุกคน แล้วแบบหัวดูหัวแบบเริ่มใหญ่แล้ว ใช้เวลาค่อนข้างนานนะทุกคน2 เดือนเนี่ยถือว่านานนะแม่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรพิเศษเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองรื้อน้องกวักโบราณดูเนาะ จึ๊บโอ้ยน้องกวักโบราณของแม่ จะบอกว่าเริ่มมีตุ้มหน่อแล้วน้องโตช้ามากเลย มีแล้วนะทุกคนมีรากแล้วนะแต่แบบน้อยมากเนี่ย เห็นไหมคะน้องมีตุ้มน้องเริ่มโผล่แล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวแม่มี2ใบนะ เดี๋ยวแม่เอามาให้ดูอีกใบหนึ่งว่าเป็นอย่างไร แม่เอาไว้ตื้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ โอ้นี่ตัวนี้มาตุ้มตุ้มมาชัด ตุ้มมาชัดรากเดินแล้ว เห็นไหมคะ มาแล้วนะคะรากเดินแล้ว ตุ้มมาแล้วตัวนี้เป็นใบกวักโบราณนะ โอเค แสดงว่าที่แม่ทดลอง ในการตัด ใบบน มานะคะ ตัดใบบนมาถือว่า สำเร็จนะทุกคนถือว่าสำเร็จนี้นะคะ น้องติดรากแบบสวยๆมา ส่วนหัวเป็นยังไงบ้าง ในส่วนหัวนะ ส่วนหัวมีแน่นอนเลยไม่ต้องห่วงเลยทุกคน เดี๋ยวจะลื้อตัวนี้ให้ดูนะ ส่วนช่วงบน หัวที่เราตัดมานะ มันไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่าตัวนี้มันมี ตัวลำต้นมาลำต้นของน้องมาด้วยนี่ไง เนี่ย นี่ส่วนใบบนของน้องนะ ส่วนใบบนของน้อง โอ้โห ใหญ่มาก ดู เดี๋ยวแม่ดูก่อนว่าน้องเริ่มมีหน่อออกหรือยัง โอ้โห เนี่ย เริ่มแล้วนะคะ หน่อน้องเริ่มออกตาเล็กๆแล้ว ออกตาเล็กๆ ติดแน่นอนค่ะทุกคน ติดแน่นอน เลี้ยงลืมๆอ่ะ เลี้ยงลืมๆไม่ต้องไปดูอะไรน้องมาก แล้วก็ไม่ต้องรื้อน้องออกมาดูเยอะ ไม่ต้องรื้อออกมาดูบ่อย นะคะ เลี้ยงลืมๆไป อันนี้คือแม่ไม่ได้อบไม่ได้อะไรเลยนะ คือวางแบบนี้แบบธรรมชาติเลยอะ วางแบบนี้ธรรมชาติแล้วก็ไม่ต้องไปรื้อน้องบ่อย อันนี้ก็คือเป็นการรื้อครั้งที่2ของแม่เท่านั้นเองนะคะ ใช้เวลาอาจจะนานกว่าคนอื่นหน่อยเนาะ บางคนแบบ ในกลุ่มเห็นบอกว่า15วันอย่างเงี้ยก็ติดรากแล้วอะ ถือว่าเร็วของแม่จริงๆแล้วก็เริ่มติดแล้วแหละประมาณ 45วันอะเริ่มติด แต่อันนี้ก็คือประมาณเกือบ2เดือนได้นะคะ ที่ลองมารื้อดูนะคะ ปรากฏว่าตัวนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ น้องเริ่มมีตาออกมาแล้ว เนี่ยแล้วรากน้องแบบตุ้มน้องแบบอุ้ย ใหญ่โอเคเลยทุกคน นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชม คลิปของแม่นะคะ ฝาก คนที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกด ไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามทั้งเพจ Facebook ของแม่นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube G.Family Channel ของแม่ด้วยนะคะ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปของแม่และครอบครัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ